สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวตุลรู้จักปล่อยวางมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิต ในเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเงินก็จะมีความระมัดระวังหรือว่าวางแผนมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ การงานภาพรวมระวังความขัดแย้งนะคะ อาจจะได้เพื่อนร่วมงานที่มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำนะคะ หรือว่าไม่ช่วยเหลือส่งเสริมเราจริงนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองจะดีกว่านะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของความเห็นแก่ตัวนะคะ จะมีปัญหาทำให้ไม่ได้รับความสามัคคีนะคะ จากผู้อื่นหรือคนอื่นนะคะ มีความเห็นแก่ตัวแก่เราก็ได้นะคะ ช่วงนี้จึงไม่เหมาะกับการลงทุนกับ partner หุ้นส่วน หรือใครที่กำลังจะลงทุนใหญ่ๆนะคะ ก็ต้องชะลอไปก่อนนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ เรื่องของการเงินนะคะ เป็นช่วงที่ต้องรู้จักอดออมให้ดี ใช้เงินอย่างระมัดระวังนะคะ เหมาะกับการสะสมทรัพย์สิน หรือว่าเรื่องของที่ดิน เรื่องของวัตถุนะคะ ที่มีความอนุรักษ์เกิดขึ้นนะคะ อย่างเช่นพระเครื่องหรือว่าของโบราณต่างๆ อันนี้ก็โดดเด่นนะคะ เรื่องของสุขภาพโดยรวมนะคะ เกี่ยวกับความเครียดเรื่องของเอ่อทรัพย์ หรือว่าเรื่องของวัตถุสิ่งของในบ้านนะคะ ของจำเป็นที่ต้องใช้ต้องดูแลรักษา อาจจะทำให้ชาวตุลเครียด หรือว่าวิตกกังวลได้นะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะต้องเอ่อมองหาคนที่พร้อมนิดนึงนะคะ ถ้าคนที่ต้องลำบากด้วยกัน หรือว่ากัดก้อนเกลือกิน อาจจะไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่นะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นช่วงรัดเข็มขัดร่วมกัน หรือเป็นความรักที่พยายามประคับประคองอะไรบางอย่างอยู่ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ